มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วัน อยู่บำรุง ตอกกลับเจ็บเอ๋ วัน อยู่บำรุง ตอกกลับเจ็บ เอ๋ ปารีณาหลังโพสต์ไฟไหม้หน้าพรรคเพื่อไทยบอกกฎแห่งกรรม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกระแสดราม่าที่หลายคนจับตามอง จากกรณีนางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐโพสต์เฟซบุ๊กปารีณา ไกรคุปต์ เป็นภาพไฟไหม้สายสื่อสารบริเวณหน้าพรรคเพื่อไทย โดยระบุข้อความว่าเมื่ออดีตมีการเผาบ้านเผาเมือง ปัจจุบันมีไฟฟ้าลัดวงจรที่พรรคเพื่อไทย กฎแห่งกรรม ทำเอาชาวเน็ตร่วมแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้กันอย่างมากมาย ล่าสุดนายวัน อยู่บำรุง สสกทมพรรคเพื่อไทย ได้แชร์ข่าวของนางสาวปารีณาที่เฟซบุ๊กส่วนตัว วัน อยู่บำรุงพร้อมเขียนข้อความระบุว่าไม่ยุ่งสักเรื่องได้ไหม ธุระไม่ใช่ ทั้งนี้วัน อยู่บำรุง ได้ตอกกลับเจ็บ เอ๋ ปารีณาหลังโพสต์ไฟไหม้หน้าพรรคเพื่อไทยบอกกฎแห่งกรรม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ ดอท คอม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ